มาฮอด
ฮอดตอนนั้นล่ะ
เอาพอลุงเอารถเพิ่นเอามาให้เจ้า
แต่ว่า เขามีอยู่
ได้โลด
เจ้าน่ะเอาไว้ใส่โลด
สวัสดีครับ พี่น้องป้องไปสู้ขู่สุคน คลิปนี้วรพล.อีสานบ้านโนน สิพาคุณแม่ไปเยี่ยมพี่ชายเพิ่นนะครับ ที่บ่พ้อกันยี่สิบกว่าปีแล้ว ไปเบิ่งบรรยากาศนะครับ พี่น้องที่บ่พ้อกันยี่สิบกว่าปีที่บ่ได้มาเยี่ยมมายามกันนะครับ พาน้องสาวเพิ่นมายามพี่ชายเพิ่น บ่พ้อกันสิบกว่าปีแล้วบ่แม่
อืมปูสิท่า
สิบปีฮอดสิบปีบ่บ่พ้อกันนี่ ฮอดเด้เนาะ ครับ
ผมลืมหลัง
เอื้อยเอื้อยเอื้อยอ้ายอ้ายอ้ายกับน้องพี่น้องพาแม่มายามพี่ชายเพิ่น
พี่ชายอายุจักปี
ครับอายุแปดสิบหกพี่ชายนั่นแม่เท่าไหร่แม่
เจ็ดสิบสาม
เจ็ดที่มาแล้วดอนตัวนี้
เจ็ดสิบสาม ครับ
เจ็ดสิบสองเจ็ดสิบสามละ
ผู้ผู้ผู้ลุงเพิ่นแปดสิบหก
ยายผลมันเจ็ด
ยังจำได้ดี
เจ็ดสิบเจ็ดปีเนี่ยเนาะ
ครับตามหาพี่หาน้องอยู่
เจ็ดสิบเจ็ดปีเนี่ยยายผล
ตามหาหมู่
อืม
เจ็ดสิบสาม
ว่างกับคุณพาเราไปยามพี่น้องแม่ใหญ่เราเนี่ยผมวันนี้แย่งผม
ว่า
ลงมาเนอะ ลงไปจักเทีย
พี่น้องมายามกันนะครับเอื้อยกับ
มันแงะมันได้แย่งบ้านยิ้วพักไป
อ้นอ้ายกับน้องนะครับสิบกว่าปีบ่พ้อกันหัวแต่มาพ้อกัน
โทรตามหาอยู่สิ
เขาปลูกว่าเรียก
มาถามข่าวกันพี่น้อง
สามปีเป็นหินแห่
คือว่า
เออ
นี่แหละ
อืม
หินแห่งบ่แวสามปีเป็นเกลียวเป็น
ได้แล้วบอก
ลูก
เล่า
เออเป็นแม่นั่นน่ะ
เอ้ บ่หูจักกัน
เขาถามว่าลูกไปโอ้ยบ่มาหาจักเทียเหรอวะโอ้ยแม่บ่บอกบ่รู้เด้อว่าซั่นดอก จุ่มพี่น้องก็ได้
อันเดี๋ยวอยู่บ้านสิมาดูอยู่ดอกบัดนี้พ่อลุง
เออ
ข่อยบ่ค่อยอยู่บ้าน
เพิ่นได้มาแล้วแม่แม่นบ่
ไอ้มันยิ้วก็ได้ ไอ้มันยิ้วแน่
แม่นอยู่บ่
แม่นอยู่บ่
มันได้แย่งแน่ดอก
ใช่
เศร้าละบอกสารวัตรกำนัน
แม่นบ่ โอ้ยข่อยได้สามปีข่อย
ตู้ได้เนาะ
เบอร์พ่อลุงน่ะเห็นแล้วบอก
อืมอืม ตายสิ
คือสดเด้อนี่
อยู่สดยัง
ตู้สด
ยังอยู่บ่
เออ
เป็นรองนายกได้จังมื้อนี้
อันกำนันสดนี่
เออ
เออ
เป็นรองนายกบ่
อืม
อืม
น้องนายกแส
ดา จันหวันได้อนี่
ตวน
ตายแล้ว
ตายแล้วบ่
เออลูกจันวันมันเดียน
อ่า
ตายแต่โดน
อ่ามันภายในนอ
จันวัน
ว่าหัวจักปัจจุบันบักหาเคยหา
เออ แล้วไปบวชตู้หุ่นตับปีอะไรครับไปบวชอยู่วัด
ไว้พรรษาเดียวล่ะ
บ่ไปบวชตับปีพ่อสอเดียววะผมก็จำบ่ได้แต่ตู้จันวันบ่ทันตายมันจะไป
ฮะ
ตู้จันวันบ่ทันตายบ่ทันตู้วันตอนจะไปบวชเธอตายแล้ว
เอาจันหวันกับ มันกับ
บ่ทันตาย
กันไทยบทอยู่หันเอายาไปถวาย อันอีน้อยเห็นบ่
เอออีน้อยอีสวัสดิ์นั่น อีใหญ่น่ะมันเป็น
อีปอนอีปอนอยู่สว่าง
อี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 ใหญ่มันอยู่สว่างมันเป็นพยาบาลอยู่สว่าง
อีอีอีน้อยเป็นยังไง
อีน้อยนั้นเป็นไอ้มันไปเปิดร้านเสริมสวยอยู่เมืองเลยอำเภอเมืองพุ่น
เออ
ก็เขาคือธุรกิจส่วนตัว
กูก็เห็น
อยู่เป็นสิบปีแล้ว
เมื่อน่ะเมื่อพ่อมันตายละ
เออ
เห็นอยู่
อันละอีอีใหญ่
มันมากับลูกมัน
เออ
เออ เห็นอยู่
อันละมันได้
มันถามหาอันป้าปอนป้าปอน
เออ
พ่อลุงเจ้าจักปีแล้วเดี๋ยวนี้
ฮะ
พ่อลุงเจ้าจักปี เก้าแปดสิบเท่าใด
แปดสิบหก
แปดสิบหกปี
แปดสิบหกกับสามเดือน กับจักเหนือละวันที่เท่าไหร่มื้อเนี่ย
ยังแข็งแรง
มื้อวันที่
ฮะ
สิบสามมื้อนี่
เออกับสิบสามมื้อนี่ล่ะ
แปดสิบหกปี
เอาโทรศัพท์มาเดี๋ยวเอาเบอร์
จำได้เบิดซุอย่างนะมัน
ไปเหี่ยวกัน
โอ้ยอย่าเฝ้าเข้าถอยพวก ให้ข่อยเรียนถ้าข่อยตั้งใจว่าสิเรียนแล้ว
อืม
อืมเรียนได้ก็บ่เป็นครูดอกบ่ได้เป็นครูนำเขาดอกบ่มีเงิน
อืม
คืออีพ่อว่า
สามเขาสิได้เป็นครูโอ้ย
อืม อืม
ห้าแสนหกแสน
อืม
เรียนจบมาแล้วก็ได้
เออ
กับอิสวัน หลานนี่ล่ะ
อืม
ลูกยายห้อม
อันบาดนี้น้องมันได้หันน้องผู้น้องได้หันเรียนจบแล้วบ่
น้องก็ จบอีหยังยังว่าเอาเมียล่ะ
โอ้มันน้องมันน้องมันผู้ชายนี่เนาะ
อ่า
อ๋อเอาเมียแล้ว
นี่เด้อพ่อลุง
ฮะเฮ็ดเบอร์แม่มึงไว้ให้ละครับกูสิบอกดอกเบอร์กูนั่น
เออเบอร์ใจเบอร์หยัง
บ่รู้จัก
โอ้ยหนอ
พ่อลุงเก้าสิบปีพอดีบ่
พอบ่
ของของกันน่ะศูนย์แปดห้า
แปดสิบกว่า
แปดสิบ แปดสิบห้า
เดี๋ยวครับเดี๋ยว
ศูนย์แปดห้าหกเก้าหก
บ่เราไล่อายุไล่ไล่เบอร์อยู่
เดี๋ยวว่าเป็นหยัง
หกเก้าหกหกสามหกห้า
เรามึง เขากดมึงในเคียง
เขียนไว้ฝาเฮียนผลบ่ได้เอามานำดอก
กดในเคียงมึง
ศูนย์แปด อันอีน้อยเห็นบ่
เอออีน้อยอีสวัสดิ์นั่น อีใหญ่น่ะมันเป็น
อีปอนอีปอนอยู่สว่าง
อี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 ใหญ่มันอยู่สว่างมันเป็นพยาบาลอยู่สว่าง
อีอีอีน้อยเป็นยังไง
อีน้อยนั้นเป็นไอ้มันไปเปิดร้านเสริมสวยอยู่เมืองเลยอำเภอเมืองพุ่น
เออ
เขาเป็นธุรกิจส่วนตัว
กูก็เห็น
อยู่เป็นสิบปีละ
เมื่อน่ะเมื่อพ่อมึงตายนี่ล่ะ
เออ
เห็นอยู่
อันละอีอีใหญ่
มันมากับลูกมัน
เออ
เออ เห็นอยู่
อันละมันได้
มันถามหาอันป้าปอนป้าปอน
เออ
พ่อลุงเจ้าจักปีแล้วเดี๋ยวนี้
ฮะ
พ่อลุงเจ้าจักปี เก้าแปดสิบเท่าใด
แปดสิบหก
แปดสิบหกปี
แปดสิบหกกับสามเดือน กับจักเหนือละวันที่เท่าไหร่มื้อเนี่ย
ยังแข็งแรงอยู่
มื้อวันที่
ฮะ
สิบสามมื้อนี่
เออกับสิบสามมื้อนี่ล่ะ
แปดสิบหกปี
เอาโทรศัพท์มาเดี๋ยวเอาเบอร์
จำได้เบิดซุอย่างนะมันมาฮอด
มาฮอดตรงนั้นล่ะ
เอาเอาพอลุงเอารถเพิ่นเอามา
แต่ว่า
เอาเอาไปใส่ผมมีหา
ให้เจ้า
เขามีอยู่
ผืนหกผืนพุ่น
ได้รถ
ไว้ใส่พอลุง
เจ้าน่ะเอาไว้ใส่รถ
นั่นเลยนะ
วาง
มันจะกี่ภาษาเนี่ยขายนะ
อีมันเอาไปมันมันบ่ได้เอามาให้แล้วว่าแต่ปากมันบอกมันเอาไป
นี่นี่ลูกชายกบพันนี่
เอานั่นกับ
ข่อยพาเด้
มัน บ้านน้นสองไพ่มันเอาเมียน้นสองไพ่อันนั้นซื้อผ้า
เออ เออ ข่อยมาดูๆแต่เป็นบ่าวน่ะ
อ๋อ ผ้าน่ะ
เออ
อันนั้นกับพ่อเนี่ยลูกชายผู้ใหญ่อันนั้นกับบักอุทิศ
ได้ลูกเป็นบ้าเป็นสาวบ่ลูก
นั่นก็โอ้ยก็ได้
ข่อย
อีอันนั่นเด้อ
เบิดแล้ว ไพ่ได้เคยเบิดแล้ว
อีวาสนาเด้อฮะนี่
วาสนาอยู่นครนายก
อยู่ลพบุรีพุ่น
วาสนาอยู่สระบุรี
สระบุรีพุ่น
ลบลบบ่
เลี้ยงงัวอยู่
มันมาว่าหันข่อย
สระบุรี
ลพบุรี
ว่าสิพามันมาหาเจ้าอยู่มันบ่มีผู้พามา
อยู่สระบุรีพุ่น
อ๋อ
อยู่พุ่นล่ะ
มันอยากมาอยู่